สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง ChangFamily ครับ วันนี้เราจะมาดูพี่น้ำเพชรกันครับ วันนี้จะเอาพี่น้ำเพชรลงน้ำครับ วันนี้ร้อนแดดมากเลยวันนี้ ควานแบงค์จะเอาลงให้พี่น้ำเพชรลงเล่นน้ำครับ พี่น้ำเพชรสุดหล่อ แดดครับ ไม่รู้ว่าแดดหรือมันจะฝนวันนี้ อ่า ลงน้ำไปเลยลูกลงน้ำไปเลยเลยคุณน้ำเพชร น้ำเพชรสุดหล่อ คู่บุญบารมีควานแบงค์ โตมาด้วยกันครับโตมาด้วยกัน นี่น้ำเพชร เป็นช้างที่แสนรู้มากเลย นี่ แต่ก่อนจับได้หมดทุกคนครับ ทุกวันนี้หมั่นไส้ควานหำไม่ให้จับ <laughs> เออ ควานหำลีลานะคุณน้ำเพชรบอกว่าควานหำลีลา เออ น้ำมองหันเมื่อไหร่บ่ล่ะ ถ้าน้ำมองหันไหลดีเนาะ น้ำมันสะอาดนะ ตรงนี้มันน้ำขี้เว้ย พยายามพยายามเก็บขี้ให้น้ำในล่ะนี่ นี่ล่าลงไปนะ
มืออ่านอ่ะมันโตนอนลายมือ ไม่เงินออกเนาะ
เออ คือบ่เป่งแบ่ง
มือนั้นไม่ใช่เป็นมันเอามันออก
บ่เป่งกันไปจังหน่อยนะ อ่าดูพี่น้ำเพชรเล่นน้ำครับ โอ้โหอ้าวบนสูง บนสูงลูก บนสูงแล้ว สาดใส่ตัวเองด้วยแล้ว จะได้เย็นๆลูก คุณน้ำเพชรนี่ คุณน้ำเพชรสุดหล่อหางยาวสวยมากเลยครับ หางนี้ได้สองคืบ สุดยอด คุณน้ำเพชรสุดหล่อ
อ่าน้องอ่ะ
ตั้งแต่ได้กินอาหารออนไลน์น้องจูเนียร์นี่ คุณน้ำเพชรนี่ เนื้อหนัง เต็มเริ่มเต็มครับ คุณน้ำเพชรเป็นช้างที่สูงโย่งครับ ถ้าดูหลังคมๆก็เหมือนจะผอมแต่ไม่ใช่นะ แต่ถ้าดูข้างหน้านี่ หัวช้างนี่มันเต็มครับดูได้ดูหัวครับ ดูหัวดูไอ้กระหมับครับ ถ้ากระหมับเต็มนี่ช้างไม่ได้ผอม ต้องสังเกตตรงนี้ครับ
อ๋อ
หน้าเขาจะเต็ม ดั้งจะโด่งแล้วนี่พระเอก
เดินลงไปไปลงไป
เอาลงไปลูกลงไปแล้ว เอาลงไปลงไป ลงไปลงไป ลงไปไว้ลงไปไว้ ลงไปไว้ลงไปไว้ ลงไปลงไปถอยไป ไปลงอาบน้ำมาลูกมันร้อนไป
เดินไปเดินไป
อ่ะเดินลงเลย
ไปพุ่น ลงไปก่อน ลงไปนู่น
อ่ะลงเลยลูกลงเลยเร็ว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 เออโอเคโอ้โหสุดยอดเลย อ้าวสาดใส่ตัวเองลูก อ้าวลงไปลูกอาบน้ำเร็ว จะได้เย็นๆเนี่ย
ไปลงไป
อีกหน่อยก็จะได้กินผลไม้ออนไลน์แล้วเนี่ย
ไปลงไป
น้องจูเนียร์เนี่ย เออโอเค นี่ สุดยอดหุ่นดีครับพี่น้ำเพชรนี่หุ่นดี อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
ลงไป
อ่ะลงไปลูกลงไปแล้วลงไปอีกลงไปลึกๆนู่น
ลงไป
ลงไปลึกๆลูกแล้ว ลงไปลึกๆลูกลงลึกๆลงไปลึกๆเลย
ลงไป
เอ้ยสูงขนาดนี้จะไปกลัวทำไมเนาะ
ไปลงไป
นะสูงร้อยแปดสิบ หุ่นนายแบบ เออโอเค เอ้ พระเอกสุดหล่อของเรา สุดหล่อของเรา อ่าอ่ะนอนลงนอนลงไปนอนลงไป นอนลงไปนอนลงไป นอนลงนอนลง
นอนลงนอนลงไป
นอนลงนอนลง นอนลงลูกโอเค อ่ะเป่าน้ำด้วยได้บ่เป่าน้ำด้วยได้บ่ เป่าน้ำหน่อยแล้ว
ตักน้ำเปล่าไว้
เป่าแล้วเป่าแล้วเป่า
ตักเปล่า
เป่าโอ้ จะเป่าใส่พ่อดิ
เป่าอีกเป่า
อ่ะเป่าอีกเป่าไปแล้วเป่าไม้แล้ว โอเค โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย สุดหล่อของเรา อาบเยอะๆลูกอาบนานๆ จะได้ผิวพรรณจะได้ดี อันนั้น ไม่จะเป็นอย่าเอางาไปทิ่มปูนซีเมนต์เด้อ เดี๋ยวปลายงาแตกเนี่ยโอ้ยหมดหล่อเลยนะ อาบเลย อาบนานๆลูกอาบนานๆ อาบนาน ผิวหนังจะได้ ถ่ายเท เหงื่อจะได้ถ่ายเทผิวหนังจะได้ดีลูก ร่างกายจะได้สมบูรณ์ เอออ้าวอ้าว อ้าวโอเค สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย สุดยอดรูปหล่อครับรูปหล่อเขาเด้อ โอ้โห ดูน้องจูเนียร์แล้วก็มาดู คุณลุงจูเนียร์ครับเนี่ย เป็นลุงละ เป็นลุงเป็นพ่อน้องจูเนียร์แล้วเนี่ยคุณน้ำเพชรเนี่ย ดูดูไปหน้าน้องจูเนียร์เนี่ยคล้ายๆคุณน้ำเพชรแล้ว แสนรู้เหมือนคุณน้ำเพชรจัง บางทียังนึกไปว่าเป็นลูกคุณน้ำเพชรเลย น้องจูเนียร์เนี่ย แสนรู้มากๆ คุณน้ำเพชรสุดหล่อ คุณน้ำเพชรครับอายุสิบห้าปีครับสิบห้าปี อายุ ไล่เลี่ยกันครับเท่ากันแหละกับเออ ธันวาครับ คุณน้ำเพชรอายุสิบ สิบห้าปี สิบห้าปีปีนี้ครับ ชนสิบห้าปี แม่ธันวาก็สิบห้าย่างสิบหก แม่ธันวาเกิดเดือน เกิดเดือนธันวาครับวันที่ห้าธันวา วันพ่อ เกิดวันที่ห้าเดือนห้าธันวา เกิดเดือนเดียวกันกับควานแบงค์ครับ เดือนธันวาเหมือนกันเลย เดือนธันวาลูก ลูกน้องธันวากับจูเนียร์ก็เกิดวันที่สิบเก้าธันวาอีก เกิดเดือนเดือนเดือนเดียวกัน ถ้าจัดวันเกิดให้นี่ก็ จัดพร้อมกันเลยทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งควานแบงค์ ทั้งพ่อจ๋าเขา เกิดเดือนเดียวกัน อ่ะเป่าน้ำเลยลูกเป่าน้ำไปแล้ว
เป่าไว้เป่าไว้
อ่ะเป่าหน่อยเป่าหน่อยแล้วลูกเลย
เดี๋ยวตักเป่าน้ำไป
เดี๋ยวจะให้กินสับปะรดแล้วสองสามลูกแล้วห้าลูกหกลูกแล้ว
เป่าดีไหม
อ่ะเป่าเป่า
อ่ะตักดูดเป่าไว้เป่า
อ่ะเป่าดูดเป่าแล้วดูดเป่าหน่อยแล้ว
เป่าเลยตักเป่า
ดูดเป่าแล้ว
ตักเป่าไว้เป่า
เป่า เป่าเป่า
เป่า
ดูดเป่าลูกเป่าแล้ว
ตักเป่าไว้เป่า เป่าดีเป่าตักดูดเป่า
เป่าน้ำด้วยเป่าน้ำด้วยแล้ว ดูดสูง
เป่าเลยตักเป่า
อ่ะเป่า เป่าแล้วเป่า
ไป ตักเป่านะ
<laughs> เออ ไม่เป่าก็เอาใส่หัว เอาใส่ตัวเลยเออ เอาไป ได้ลากอะไรมานะ เดี๋ยวจะเอาบัวมาปล่อยเนาะ เอาบัวมาปล่อยสิไงปะเนาะฮะ อืม อ่า คุณน้ำเพชรสุดหล่อ อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี ได้กินผลไม้ทุกเสาร์อาทิตย์ ต้นข้าวโพดก็เยอะครับ
ถอยถอย
ควานแบงค์ครับไปเหมาต้นข้าวโพดครับ ต้นข้าวโพดไร่ สี่ไร่บ่ ข้าวโพดสี่ถุงหมดหรือห้าถุง
หกถุง
ข้าวโพดหกถุงครับ ก็เราร่วมๆห้าไร่นู่นแหละห้าหกไร่
มาเลยนะ
อ่าขึ้นได้แล้วลูกขึ้นได้แล้วป่ะ
ทำมาเอาสับปะรดมาทำ
เอาสับปะรดเอาเอาสับปะรดมาให้คุณน้ำเพชรหน่อยแล้ว
มาทำมาไปด้วยพี่ มามามา มามา มามามา
เอาสับปะรดมาให้คุณน้ำเพชรหน่อยแล้ว
มาเร็วมามามา
เออ
มา
โอ้ยมึงเอาข้าวโพดกูไปให้มัน
นี่นี่นี่เอาตะกร้าใส่ไปให้มันนี่
บ่เอาอันเวลาถ่ายคลิปเอาอันดีๆเลย
จะสับปะรดอีกแล้วสี่ห้าลูกแล้วไป
นี่เอาเอาเอา
เป่าสูงโอ้โหเอาไม่ไม่ไม่ อ่ามาอีกโอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดหล่อของเรา สุดหล่อของเราอ่ะเป่าสูงสูงโอ้เป่าใส่หน้าพ่อนะ อ่าไม่ไม่โอ้โห เอ้ยเก่งมากเลยเว้ย พระเอกก็พระเอกวันยังค่ำเนี่ยนะ พระเอกก็พระเอกวันยังค่ำนะ ดูพี่จอยอยู่นั่นพี่จอยพี่จอยมองแล้วเนี่ย พี่จอยก็จะเป่าเหมือนกันนะพี่จอยเนี่ย ขวัญใจแม่ออน พี่จอยตุลา <laughs> อันนั้นเพชรนี่ขวัญใจใครเนี่ย ขวัญใจแม่ไหนเนี่ย ทุกแม่เลยป่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ใจดีทุกคน นี่ อ้วนครับ พุงออกแล้วครับคุณน้ำเพชรสุดหล่อ ไปลูกไปเดินไป ไปลูกไป รออีกแป๊บชั่วโมงก็ได้กินแล้ว สุดหล่ออีกครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้ว คนหล่ออะไรก็หล่อ หล่อมากๆเลย คุณน้ำเพชรสุดหล่อ ไปลูกไป น้ำเพชรสุดหล่อดิอ่ะ อ่ะยืนตรงนั้นล่ะลูก เดี๋ยวเขาจะเอาผลไม้ไปให้กิน อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องก่อน พอพอดี เปิด เวลาเปิดก็ค่อย กิน ต่อเนื่อง อ่านอนลงอ่านอนลง อ่านอนลง บอกให้นอนก็นอนครับคนนี้ บอกให้นอนก็นอน อ่านอนก่อนลูกนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนดีๆไว้นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงลูกนอนลงไว้
จับลงมาจับลง
เจ็บลงไว้เจ็บลงไว้
จับลงมาจับลงมา
เจ็บลงลูกเจ็บลงไว้
ดีจับลงมา
เจ็บลงไว้เจ็บลง
จับลงมาจับลง
อ่าเจ็บลง
นอนลงมา
อ่านอนลงนอนลงลูก
นอนลงมา
นอนลงนอนลงโอ้โหนี่แหละ นี่แหละนี่แหละเก่งมากเก่งมากลูกพ่อเก่งมาก คุณน้ำเพชรที่เก่งมากเลยนี่ action action อ่ะ อ่า action action โอเคเออ action หน่อยสุดหล่อ action หน่อยเสียงด้วยเสียงด้วยลูกเสียงด้วยสวัสดีครับ โอเค
ปักทองแน่นอน
เอาฟักทองเร็วให้รางวัลหน่อยเร็วให้รางวัลหน่อย เอาฟักทองมาให้พี่น้ำเพชรหนึ่งลูก ให้รางวัลเขาหน่อยคนเก่ง นี่ สุดยอดคุณน้ำเพชรนี่แสนรู้ครับ
เดี๋ยวก่อนนิ่งนิ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หำก็เอามาแล้วดูพี่หำให้ลูกเบ้อเร่อเลย เอ้ยเก่งอย่างนี้แหละคนเก่งมันต้องได้กิน กินลูกเบ้อเร่อเนี่ย
โอ้ยไม่ได้กินอันนี้
อ้าว
เอานี่
<laughs> สุดยอดสุดยอดดิ พี่น้ำเพชรสุดหล่อเนี่ยอย่างนี้แหละลูก เราต้องมีนิสัยดีๆนี่ นิสัยดีเอาเอา เออ ลืมแล้วเหรอ ไปแอวปอยหลวงกับพี่หำลืมแล้วบ่ <laughs> พี่หำไปเที่ยวพาไปแอวปอยหลวงอยู่แถวบ้านห้วยส้ม <laughs> โอเค ครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง ChangFamily ครับ ครอบครัวน้องจูเนียร์ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สิมาสิมา